ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พอดีน้องเขาเป็นต้อกระจก
ครับผม
เห็นสินค้าทางออนไลน์เลยสั่งซื้อ
ครับผม ก็พอดีครับผมวรพลนะครับแวะมาส่งสินค้าแล้วก็เลยทำคลิปวิดีโอเพื่อเอา คลิปวิดีโอนี้ไปเผยแพร่สำหรับคนที่เป็นโรคต้อกระจกนะครับไม่ว่าเป็นตาฝ้าฟางหรือมองภาพไม่ชัดมีจุดดำๆในตานะฮะปรึกษาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเห็นใบเสร็จนะครับนี่ขอซูมใกล้ๆนิดนึงครับเนี่ยครับถ้าท่านใดนะครับสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับผม ท่านต้องมั่นใจนะครับว่าได้สินค้าเนี่ยเป็นของแท้เนี่ย 100% นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อนะครับเรียกใบเสร็จทุกครั้งนะครับกับตัวแทนจำหน่ายนะฮะแล้วก็ใบเสร็จนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าต้องเป็นใบพิมพ์นะครับไม่ใช่ใบเขียนนะครับตัวนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อท่านจะได้มั่นใจครับว่าได้รับเนี่ยสินค้า 100% นะครับวันนี้ครับก็เอาสินค้ามาส่งคุณอมรแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าครับถ้ามีอะไรคืบหน้าก็ติดตามมาอีกทีครับแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาทางสายตาครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับคลิปนี้พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ